สวัสดีและทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ YouTube บอยดินด่วนครับ วันนี้อยู่กับ SK60 รุ่น 2 ครับ SK03 นี่แหละนี่ มีงานตลอดเลยรถคันนี้น้อยๆนี่ ครับตะแกคุณแผน ตะแกคุณแผนครับ มีสองทีมเนี่ยมันนี่แล่นอยู่นี่ รถไม้ครับรถไม้ ทอตัวเอียด ฮีโน่เมกาซีรีส์5ครับ JO7E คันนี้ผมมีปัญหาจักเถอะ รถผมมาสอมเอาสอมเอา หินงามอยู่นี่ ไปปลูกผักเขาท่าทะเลนี่พี่น้อง60ครับแมคโคร6ตัน คันใหม่ของมันคันเก่าขายไปแล้ว คันสีเขียว ไป มาแล้วครับสายไฟด้วยนั่น เบิ่งครับขึ้นครับ โอ้ยเฮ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 ้ย แจ๋วครับโอ้ยแห้งอีหลีเด้นี่ นี่ นี่โอ้ โบนะ เร็วไปตัวไหน โอ้ยอมยอมยอมแล้วกันนี่ เรียนทันแห่งนี้นี่ เดี๋ยวพาไปสัมผัสโซเฟอร์ สบายครับครับโซเฟอร์ไมโครนี่ แท็กซี่รถเบียบไปเนี่ย เอาใส่รถเบียบไปเนี่ยเอาเลยครับ สบายแต่โซเฟอร์ไมโครนี่นะแกงหำมากก็ได้เงินเพิ่น มันเอารถดำมาแล่นบ่ได้เงินดอกรูปหลายคู่มือนี่น้ำมันแพง เอาติ๊กเกอร์ให้เพิ่นอยู่หันนี่ ให้เสียเงินก็ไม่พ่อใหญ่อันนั้น
ก็บ่ได้บัดนี้
เออเดี๋ยวจังเอา บัดสิเมื่อจังเอา เบิ่งไปเอามาให้มันกันครับ สติ๊กเกอร์มาให้น้องชายก่อน น้ำมันถังหนึ่งก็ตักหม่อมมือเดี๋ยวนี้ นี่ครับ เอานี่โซเฟอร์ เอาไว้จะบังแดด นี่ครับ ผ้าม่านรุ่นใหม่ครับ ฝากไว้ในสมัยสีไม้แหละครับ เบอร์กามอดครับ
ได้ไปเรียนทางไหน
บ่ บ่ ผมมีเงินเติมน้ำมัน